คุณมีโอกาสคว้าเงินก้อนการเจรจาการพูดคุยติดต่อใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงตัวของคุณเองก็ยังมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินอย่างต่อเนื่องโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเจรจาต่อรองในเรื่องของการงานการเงินหรือการเจรจาให้ได้มาถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินของคุณมีโอกาสสำเร็จมากๆ คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับ 12 ลัคนาราศีในช่วงของครึ่งปีหลังแล้วนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้การที่ดวงดาวหลายๆดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับ 12 ลัคนาราศีเลยต้องบอกก่อนว่าช่วงครึ่งปีหลังนี้อาจารย์มองหลายๆลัคนาราศีเป็นช่วงจังหวะที่ดีเพราะดวงดาวหลายๆดวงเริ่มมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นดวงดาวหลายๆดวงเริ่มอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นหลายๆลัคนาราศีดวงก็จะถูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับดวงดาวที่โยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายๆลัคนาราศีต้องคอยเช็คดวงคอยดูในเรื่องของดวงเราว่าการที่ดวงดาวได้โยกย้ายดวงของเราถูกเปลี่ยนไปในทิศทางใดบ้างใครที่ต้องการดูดวงแบบละเอียดเช็คดวงแบบละเอียดอาจารย์จะเน้นย้ำเสมอเลยต้องดูดวงของเรามีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดครบถ้วนไหมสถานที่เกิดแบบชัดเจนหรือเปล่าการที่เรามีทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดแบบชัดเจนจะทำให้ตัวของเราเองสามารถเช็คดวงได้ละเอียดและค่อนข้างมีความแม่นยำมากๆการที่อาจารย์ทำคลิป 12 ลัคนาราศีลงในช่องอาจารย์ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นดวงโดยรวมๆการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีดวงของเราจะเปลี่ยนไปตามแบบนี้แต่อาจารย์เน้นย้ำเลยว่าถ้าเราจะรู้ดวงละเอียดเราต้องมีลัคนาราศีเกิดที่ชัดเจนมีเวลาเกิดที่ชัดเจนและเราจะรู้ว่าดวงในจุดเกิดของเราในแต่ละคนดวงดาวประจำตัวเราอยู่ในตำแหน่งไหนเราจะทราบเลยครับว่าถ้าดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีแล้วเราจะรู้ว่าดวงของเราเปลี่ยนไปในทิศทางใดบ้างคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์ได้สถิตอยู่ในเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงและสังคมคุณเองมีโอกาสคว้าในเรื่องของการเงินได้เยอะและเดือนนี้เป็นดวงที่ดีมากสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเลยเพราะว่าดวงดาวพระราหูสถิตอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีถือว่าการเงินมีความแข็งแรงคุณมีโอกาสคว้าเงินก้อนและดาวพระราหูยังสถิตอยู่ที่นี่อีกระยะยาวๆเลยเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่มีความโชคดีอีกหนึ่งราศีที่คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณวางแผนดีชีวิตคุณยิ่งดีดาวพระราหูแข็งแรงมากเป็นเกษตราธิบดีและดวงดาวหลายๆดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเราไปดูดาวดวงแรกคือดาวพระพุธดาวพระพุธในจุดเกิดสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรดาวพระพุธมาจากเรือนสุภะคือความสุขและความสำเร็จและดาวพระพุธก็มาจากเรือนอริด้วยดาวพระพุธวันที่3สิงหาคมปี 2568 ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในตำแหน่งของราศีกรกฎเรียกว่าตำแหน่งปัตตนิคู่ครองคู่ค้าและคู่สัญญาช่วงเวลาดังกล่าวการเจรจาการพูดคุยติดต่อใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงเพราะดาวพระพุธมาจากเรือนสุภะให้คุณกับตัวของคุณเองเราไปดูดาวอีกดวงคือดาวพระอาทิตย์ครับดาวพระอาทิตย์วันที่17สิงหาคมปี 2568 ได้ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในตำแหน่งราศีสิงห์เขาเรียกว่าตำแหน่งมรณะเพราะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าตำแหน่งตัวเองเป็นเกษตราธิบดีตำแหน่งเสียย้ายเข้าตำแหน่งเสียอาจจะไม่ได้ส่งผลร้ายกับตัวของคุณเองตัวของคุณเองก็ยังมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินอย่างต่อเนื่องเช่นกันดาวพระอาทิตย์ไม่ได้ส่งผลเสียที่จะทำให้คุณเกิดข้อผิดพลาดใดๆตัวของคุณเองก็ดำเนินกิจการการค้าหรือการงานต่อไปได้อย่างดีเราไปดูดาวอีกดวงคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ในจุดเกิดของคุณมาจากภพเรือนกัมมะคือการงานและดาวพระศุกร์ก็มาจากเรือนปุตตะแปลว่าบุตรและบริวารดาวพระศุกร์เป็นเรือนการงานได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 22 สิงหาคมปี 2568 ช่วงนี้ดาวการงานไปชนกับดาวพระพุธซึ่งมาจากภพเรือนสุภะคือความสุขและความสำเร็จโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเจรจาต่อรองในเรื่องของการงานการเงินหรือการเจรจาให้ได้มาถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินของคุณมีโอกาสสำเร็จมากๆนี่คืออีกหนึ่งดวงที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรในช่วงของเดือนสิงหาคมปี 2568 ครับ